ฮะ what เสียงตัวเหี้ยอะไรอ่ะ เอา เอาไก่วิ่ง ไก่วิ่งได้ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้สัตว์ ท่านผู้ชมรู้จักไก่ไหมครับ ใช่ครับ ผมหมายถึงไอ้สองตัวที่อยู่ข้างผมนี่แหละ ไก่ครับเป็นสิ่งที่หลาย ๆ เกมมีครับ ไม่ว่าจะเป็น Minecraft หรือว่าเกมอื่น ๆ ที่เป็นเกมแนว Survival เนี่ยย่อมต้องมีไก่อยู่แล้วยกเว้นเกมหนึ่งที่เป็นเกมที่เป็น the best ของเอ่อระบบการเอาชีวิตรอดแล้วก็ความสมจริงก็คือ Project Zomboid ของเรานะครับ ซึ่ง Project Zomboid เนี่ยครบเกือบทุกอย่างนะครับ เหลือเพียงแค่สิ่งมีชีวิตเท่านั้น ซึ่งวันนี้ผมก็ได้ไปเจอ mod ตัวหนึ่งมาชื่อว่า Chicken Demo นะครับ ซึ่งจะเพิ่มเป็นน้องไก่นะครับ น้องไก่เข้ามาทำให้เกมเนี่ยดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราสามารถเจอน้องไก่ได้ทั่วไปเลยนะครับ จากตรงนี้แถวบ้านผมก็ค่อนข้างจะมีเยอะอยู่นะครับ แล้วก็ตายไปแล้วที่โดนลูกหลงจากผมนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่เจอน้องแถวบ้านเนี่ย เราก็สามารถจับกลับมาได้ด้วยเอ่อกรงจับไก่หรือว่า Chicken Trap Pack นะครับ ซึ่งไอเทมที่จะเป็นในการ craft กับดักไก่ก็จะมีกิ่งไม้สองนะครับ เชือกหนึ่งแล้วก็แท่งเหล็กสองนะครับ ซึ่งเมื่อทำการ craft เสร็จก็ให้ถือไว้ที่มือหลักแล้วก็เดินไปคลิกขวาที่ตัวไก่นะครับ ก็จะมีคำว่า igu at chicken นะครับ ซึ่งก็จะเป็นคำสั่งในการจับไก่เข้ามาในกรงของเรานะครับ ซึ่งเราก็จะสามารถนำไก่มาปล่อยที่ไหนก็ได้ครับ จะเป็นคอกหรือว่าในบ้านปล่อยให้เป็นเพื่อนเราก็ได้อย่างนี้ปั๊บอ่า ก็ประมาณนี้นะครับ แต่นี่ยังเป็นแค่ demo นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไก่ก็จะดูแบบแปลกๆหน่อยโมเดล แล้วก็การเคลื่อนไหวบางครั้งก็จะเหมือนซอมบี้หน่อย เพราะว่าน่าจะเอาโมเดลมาจากอันเดียวกัน นะครับไก่น้องไก่ก็จะ alert แล้วก็ แล้วก็ทำอย่างนั้นได้ครับ โดดออกจากหน้าต่าง what the fuck โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับสำหรับ mod Chicken Demo ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่ผมแบบชอบมากนะ การเพิ่มแบบสิ่งมีชีวิตเข้ามาทำให้เกมนี้มันดูแบบมีสีสันมากขึ้นครับ